ขณะที่ในหลายพื้นที่ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับโดยที่ระดับน้ำยมในจังหวัดแพร่ตอนนี้ก็ล้นตลิ่งนะครับเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำในเขตอำเภอเมืองนะครับทางเทศบาลเมืองแพร่เองก็ได้มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนยกสิ่งของไว้ที่สูงด้วย โดยระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตัวเมืองแพร่นะครับตอนและก็ในส่วนของเทศบาลตำบลป่าแมด ระดับน้ำสูงสุดนะครับวัดได้ที่บริเวณบ้านน้ำโค้งอยู่ที่แปดเมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรแต่จุดที่วัดน้ำที่อำเภอวังชิ้นวัดได้เก้าเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรและเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะส่งผลกระทบต่อจังหวัดสุโขทัย หลังจากที่ฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลลงลำคลองสายต่างๆในจังหวัดพิจิตรทำให้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรที่บ้านไดชุมแสงหมู่ที่สามตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรชาวบ้านต้องใช้เรือในการเดินทางนาข้าวกว่า หนึ่งพัน ไร่จมอยู่ใต้น้ำเจ้าหน้าที่ของอำเภอแจ้ห่มและเทศบาลตำบลทุ่งพึ่งสำรวจความเดือดร้อนและความเสียหายหลังจากเกิดฝนตกหนักและก็ทำให้ปริมาณน้ำในลำห้วยตาดที่ไหลจากตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเอ่อเข้าทั่วบ้านเรือนประชาชนสองฝั่งแต่ล่าสุดน้ำป่าในลำห้วยตาดได้ลดระดับลงใกล้สู่ภาวะปกติแล้ว ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากไหลเข้าพื้นที่อำเภอพิมายซึ่งส่งผลให้ปริมาณน้ำที่หน้าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดล้นสปินเวย์เจ้าหน้าที่ต้องเปิดประตูระบายน้ำนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนระดับน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดอยู่ที่เก้าเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตรซึ่งใกล้เคียงกับระดับวิกฤตคือสิบเอ็ดเมตรสี่สิบเซนติเมตรและได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังพร้อมติดเครื่องสูบน้ำไว้ที่ประตูน้ำตามจุดต่างๆรวมแปดเครื่องป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ด้านของนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการสั่งการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลในสังกัดในพื้นที่เสี่ยงสามลุ่มน้ำสิบจังหวัดติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมความพร้อมในการป้องกันน้ำท่วมสถานพยาบาลแผนการขนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลการส่งต่อผู้ป่วยพร้อมช่วยเหลือผู้ป่วยหรือว่าผู้ประสบภัยตลอดเวลานะครับประชาชนในทุกพื้นที่ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินก็สามารถโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง